สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเอนะคะ จากโชว์รูมสมิทฮอนด้ายูสคาร์สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้เอพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถ Honda HRV รถมือ 2 จากโชว์รูม Honda ของเราเองนะคะอันนี้เพิ่งจะรับเข้ามาใหม่เลยนะคะ คันนี้จะเป็น Honda HRV รุ่นท็อปนะคะ 1.8 RS ปี 2018 ตัว Minor Change นะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์วิ่งไปเพียง 46,000 กิโลเท่านั้น การันตีไมล์แท้ 100%แล้วก็มีประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะครบเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจหรือว่าเห็นคลิปนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเอเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเอจะพานะคะ เพื่อนๆมาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะคันนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งไปรถเพิ่งจะรับเข้ามาราคายังไม่มานะคะ แต่ว่า เดี๋ยวถ้าราคามาแล้วเอจะแจ้งตามคลิปมาอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงสนใจก็ทักมาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ อย่างที่เอแจ้งไปตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบรมดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้า Full LED นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ แล้วก็ ตัวท็อปนะคะเขาจะตัดขอบด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ ทุกอย่างเขาจะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ นี่ค่ะ กระจกมองด้านข้างนะคะ ฝาครอบตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ มีเลนวอชกล้องด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ จากโรงงาน Honda เลยรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็ออปชั่นนะคะ ครบทุกอย่างมีหลังคาสลูปด้วยนะคะ เปิดปิดได้ไปถึงด้านหลังเลยนะคะ แต่ว่าสลูปมันจะมาแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ เปิดได้ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวรถเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะเอกเพิ่งจะเอารถมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าชมกันก่อนนะคะ เพราะว่ารถที่โชว์รูมไปเร็วมากๆใครสนใจก็สอบถามมาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันอีกทีนึงค่ะ ด้านหลังของเขานะคะนี่ค่ะ เบาะด้านหลังนี่คือแบบไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะคะ รถสวยมากๆคันนี้ใครได้ไปเอ๋บอกเลยค่ะว่า คุ้มมากเพราะว่าไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ 46,000 กิโล เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ นี่ตัวท็อปนะคะ ไฟทูบนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ RS ติดอยู่ที่ด้านท้ายด้วยนะคะนี่ค่ะ โครเมียมตรงนี้ของเขาจะเป็นทำเป็นรมดำนะคะ แล้วก็ ขอบด้านล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ อย่างที่แจ้งไปเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ นี่ภายในด้านท้ายนะคะของเขา อันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะบอกด้านหลังของเขาก็พับได้ด้วยนะคะ พับราบได้เลยเผื่อลูกค้าจะขนของอะไรเงี้ยเหมาะมากๆเลยนะคะรถเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ รุ่น Honda HRV เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงค่ะ ครบเลยนะคะ อยู่ใต้นี้นะคะ อันนี้รถเราเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เพราะว่ารถมือสองที่จำหน่ายผ่านศูนย์ Honda นะคะ อันนี้คือเราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ด้านหน้านะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในสวยสะอาดเลยนะคะ นี่เลนวอตด้านข้างนะคะออปชั่นคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดออปชั่นครบเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ มีปุ่มรีเซ็ตด้านข้างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เลขไมล์เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันค่ะ เลขไมล์ตัวนี้นะคะ วิ่งไปที่ 46,000 กิโลเท่านั้นนะคะการันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100%นะคะ นะคอนโซลสวยสะอาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเอกเพิ่งนำรถมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมกันนะคะอันนี้คือรถเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้ ก็เดี๋ยวใครที่สนใจ Honda HRV คันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ารถเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ ไมล์น้อยมากๆ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งคันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อป 1.8 RS ปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถบริษัทนะคะ เข้าศูนย์มันพแนนครบตลอดเลยนะคะ การันตีรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน 100%นะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเอเข้ามาได้เลยนะคะของเอก็จะอยู่ที่โชว์รูม Honda สาขาพัฒนาการเดี๋ยวให้กล้องแพนไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะโชว์รูม Honda นะคะอยู่ที่เดียวกับรถใหม่ป้ายแดงนะคะ แต่ว่าของเอกก็จะมีแผนกรถมือสองจำหน่ายด้วยนะคะ ก็ลูกค้ามั่นใจแล้วก็สบายใจได้ถ้าหารถมือสองใช้นะคะ ก็เดี๋ยวเบอร์โทรเอกจะโชว์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะสำหรับวันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ